เห็นหมากินชอบกินมะม่วงนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่น่า What's on your mouth? มะม่วงค่ะ นี่น่าขโมยมะม่วงมา เป็นผลไม้ที่นางชอบมาก ตัวอื่นนางไม่กินนะ นางกินแต่มะม่วง เนี่ย นางคาบไว้ในปากเลย นีน่า กินมะม่วงโชว์หน่อยลูก อือหือ เพื่อนๆเห็นหมาชอบกินมะม่วงนะคะ What you have, babe? นีน่ามีอะไรลูก จะอวดเพื่อนๆเหรอ หนูจะกินมะม่วงเหรอลูก มานี่มา ให้ชมดอกไม้นะคะ สวนยังไม่บานเลยอะ่ะ กุหลาบบานแล้ว แล้วก็ไปแล้ว อยากโชว์ดอกลิลลี่ค่ะ ลิลลี่สีชมพูเพื่อนๆ สวยมาก หอม บาน มันบานไม่พร้อมกันนะคะ ดอกไม้ ถ้าบานพร้อมกันมันจะสวย อันนี้ ลิลลี่สีชมพู สวยมากเลย ดอกใหญ่นะคะเนี่ย ดอกเหลืองบานโรยไปละ นี่เหลือนิดหน่อย ดอกรักเล่ ยังบานไม่พร้อมกันนะคะ อันนี้รอต้นโตกัน แดดเผาไปหมดแล้วค่ะ นี้เขาเรียกดอกเมเฟเยอร์นะคะ สียังไม่ออกสีนะกำลังออกสี ถ้าบานจะเป็นสีม่วงค่ะ เสียงนกคาร์ดินัลร้องเพลงเพราะมาก นี่กำลังบานค่ะกำลังไอ้นี่เลย อันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้ชื่อเขาเรียกอะไรนะ ซื้อมาปลูกปีแรกนะคะ นี่ค่ะบานแล้วสวยมากเลย เขาบอกไม้ประดับแจกันค่ะ สีสวยอะ่ะ ใครรู้ชื่อบอกหน่อยนะคะเนี่ยสวยมาก รอให้บานแล้วจะตัดไปใส่แจกันค่ะ เนี่ยเขากำลังขึ้นช่อเกือบทุกต้นเลยอะ่ะ ซื้อมาประมาณ 30 หรือ 50 หัวนี่แหละ เนี่ย สวน ปีนี้ทำสวนสวยมากนะคะ อันนี้ก็ต้นทานตะวัน เนี่ยปลูกทานตะวันเอาไว้ เดี๋ยวมันโต ดูคนจะขโมยกินมะม่วงนะคะ นี่น่าทำอะไรคะ หนูจะกินมะม่วงเหรอลูก นางแอบแอบแอบกินนะ นางจะค่อยๆกินนะ It's not done นะ มันไม่สุกเหรอลูก มันไม่หวานใช่ไหม มะม่วงไม่หวานเหรอ ให้หมูไปกินมะม่วงไป ฝนจะตกแล้ว วันนี้เลิกงานเร็ว เพราะว่าพายุเข้าก็เลย กลับบ้านมาทำสวนนะคะ ดูนี่หน้า ดูนาง ดูนาง นี่ค่ะ นางชอบกินมะม่วง อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
Give her everything.
อร่อยนะ
Crappy girl. It's okay, baby love.
นี่น่ากิน mango
It's okay, baby love.
อร่อยนะนี่น่า mango อร่อยนะ
It's okay, my baby. Don't you video the flower?
I did.
You video that idiot.
Should I eat mango?
You're an idiot.
นี่น่ากินมะม่วงเรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนนี้น่าค่ะ
Video that idiot child.
เสร็จไปแล้ว หนึ่งลูกค่ะ ให้กินวันละลูกพอ เพราะว่านางเป็นเบาหวานนะคะ หมอไม่กินน้ำตาลเยอะ นี่ผลไม้ที่นางชอบ หน้ามะม่วงค่ะ อร่อยไหมนี่น่า อันนี้ดอกไม้สามีนะคะ เขาเรียก มีสองสีนะ ต้นเดียวกัน สีชมพูกับออกสีม่วง นี่ กำลังบาน บานยังไม่เต็มที่เลยอะ รอให้บานเต็มที่นะคะ สวยมาก อันนี้เขา ชอบน้ำค่ะ ไฮเดรเนีย หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ จำชื่อไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วจะพาไปดูดอก อันนี้เขาเรียกต้นฮอสตานะคะ เดี๋ยวพาไปดูดอก butterfly ดอกผีเสื้อเขาเรียก butterfly นี่สวยมาก ไม่ได้ไปซื้อมาปลูกนะ อันนี้ไปขโมยข้างถนนมา เห็นมันสวยดีก็เลย ขุดมาปลูก ดอก butterfly ดูลักษณะดอกมันนะคะ สวยมากเลยอะ อันนี้ปลูกเพื่อที่จะล่อ hummingbird มานะคะ hummingbird ชอบดอกไม้สีแดงค่ะ นี่ สวยมาก อ๋อ จะพาไปดูไอ้นี่ปลูกกีวีไว้หลายปีแล้วค่ะ มันติดลูกค่ะเพื่อนๆ กีวีแม่ติดลูก โอ้โหภูมิใจมากค่ะ นี่ค่ะ เห็นลูกน้อยๆป๋อ ติ่งมาเลยนะคะเนี่ย กีวีค่ะ อีแม่จะได้กินกีวีจากต้นนะคะ อันนี้ต้นกีวีนะคะ นี่ค่ะ ฟังเสียงนกร้องไป นี่ค่ะสวนน้อยอีแม่ อันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ